คุณรู้หรือไม่ วันนี้ในขณะที่คุณกำลังมีความสุข มีอีกหนึ่งคนที่คุณเคยรักมากกำลังทุกข์ใจอยู่ คุณลองย้อนเวลากลับไปจุดเริ่มต้นวันที่คุณพยายามทำทุกๆอย่าง เพื่อให้ผู้หญิงคนหนึ่งหันมาสนใจในตัวคุณ คุณพยายามยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้เขาคนนั้นมา อยู่ไกลก็พยายามดิ้นรนมาหา เขาอยากได้อะไรก็พยายามขวนขวายหามาให้ จนสุดท้ายคุณเอาชนะใจเขาได้ ได้เขามาครอบครอง ได้ร่วมเดินทางร่วมกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้มีความสุขร่วมกัน ได้ต่อสู้ฝ่าฟันชีวิตมาร่วมกัน ได้วางแผนชีวิตร่วมกัน แต่สุดท้ายวันนี้ วันที่คุณกำลังเจอบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณคิดว่ามันใช่ มันดี มันเหมาะสมกับตัวคุณไปในทุกๆอย่างแต่คุณรู้หรือไม่ มันก็แค่จุดเริ่มต้น คุณไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้ต่อไปอนาคตข้างหน้าคุณกับคนใหม่นี้จะเป็นอย่างไร แต่กับคนเดิมที่คุณจับมือเดินทางกันมาไกลแค่ไหนแล้ว แต่วันนี้คุณเลือกที่จะปล่อยมือ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่คุณคิดว่าเขาดี ซึ่งมันแน่นอนว่าในเบื้องต้นที่เราคบกันมันก็เป็นเหมือนแฟนเราคนแรก แฟนเราคนเดิม ที่ตอนเริ่มต้นที่เรามองเห็นเขา เราก็พยายามกระเสือกกระสนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เข้ามา เพราะเราคิดว่าเขาดี สุดท้ายมาวันนี้ในวันที่คุณอยากเลิก คุณก็จะหาเหตุผลข้ออ้างต่างๆนานา มาเพื่อที่จะเป็นเหตุผลให้ตัวคุณไม่ผิด เพื่อที่จะทำให้คุณเดินออกจากชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างไม่ได้มีคำครหา แต่วันนี้มีสิ่งไหนการันตีตัวคุณได้บ้างว่า อนาคตข้างหน้า คุณจะไม่เห็นคนอื่นดีกว่าผู้หญิงคนที่คุณกำลังเลือกตัดสินใจเดินไปหา คุณอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ในขณะที่คุณกำลังนอนกอดใครสักคนมีความสุข แต่ยังมีอีกหนึ่งคนนอนกอดตัวเอง รอคุณทั้งน้ำตา ให้คุณกลับบ้าน มองทางแล้วมองทางเล่า เมื่อไหร่คุณจะโทรหา เมื่อไหร่คุณจะทักมา เมื่อไหร่คุณจะขับรถกลับเข้ามาในบ้าน คุณลองคิดดูว่าวันนี้คุณจะทิ้งคนที่คุณเคยบอกว่าจะฝากฝังชีวิต คนที่คุณเคยบอกว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันไปตลอด คุณลองคิดดูให้ดี ว่าวันนี้คุณใช้สติในการไต่ตองดำเนินชีวิต หรือคุณใช้อารมณ์ชั่ววูบในการตัดสินใจดำเนินชีวิตของคุณ ไม่ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงจำไว้ว่าคุณกำลังทำร้ายคนที่รักคุณมากหนึ่งคน คนที่เขานอนรอ คนที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่ คนที่เขาไม่รู้เรื่องราว คนที่เขาไม่ได้ผิด เขานอนรอคุณอยู่ที่บ้าน คุณลองมองกลับกันดูซิว่า วันนี้ถ้าคนที่กำลังกระทำแบบนี้อยู่ไม่ใช่คุณ คนที่กำลังจะทิ้งคนรักแล้วเดินออกไปจากชีวิตเขา เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคน ไม่ใช่คุณ แต่กลับเป็นคนที่คุณรักสุดหัวใจกำลังทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร หากคุณไม่ชอบให้ใครทำแบบไหนกับคุณ คุณจงอย่าทำแบบนั้นกับใคร สวัสดีครับ